สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ วันนี้เรามา Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า หากคุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคนนี้นะคะจะรู้สึกยังไงนะคะ ค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสามกองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ กุหลาบสีชมพูนะคะ แบบนี้นะคะ กองเลือกที่สองนะคะ กุหลาบสีแดงนะคะ แบบนี้นะคะ กองเลือกที่สามนะคะ ดอกบัวในแจกันนะคะ กองเลือกที่สาม ทำสมาธินะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเลือกกองที่ชอบนะคะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กุหลาบสีชมพูนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ หากต้องการดูตรงนะคะ ต้องดูกับผู้ส่งสารที่มีแรงดึงดูดกับคุณนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า หากคุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคนนี้จะรู้สึกยังไงนะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงๆนะคะ ดูมีความดุนิดนึงนะคะ ดูมีอีโก้นะคะ เขาอาจจะเกิดในธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งใส่คุณ ดูมีมาดใส่คุณนะคะ แต่เขาก็มีความหวังนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Two of Wands นะคะ เหมือนเขารอคอยคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ อาจจะต่างประเทศได้ ต่างชาติ ต่างศาสนาได้นะคะ เขารอคอยคุณนะคะ เขารอคอยคุณอย่างมีความหวังนะคะ เหมือนเขามีความหวังว่าคุณและเขาจะได้สานสัมพันธ์กันนะคะ Eight of Wands นะคะ เขามี passion กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ Ten of Pentacles นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าถ้าเขาได้สานสัมพันธ์ใหม่กับคุณ เขาจะมีความสุขมากนะคะ มีความเติมเต็มนะคะ เป็นสิบเหรียญเลยนะคะ The Sun นะคะ คุณคือความสุขของเขานะ คุณได้มอบความสุขความสดใสให้เขากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น The Sun นะคะ The World นะคะ Page of Pentacles นะคะ The Moon นะคะ เหมือนเขารอคอยโอกาสที่คุณและเขาจะได้มาพบมาเจอกันนะคะ Page of Pentacles นะคะ มีการรอคอยนะคะ แล้วก็เหมือนตอนมืดๆค่ำๆนะคะ คุณทั้งคู่จะคิดถึงกันนะคะ The Moon นะคะ มีความคิดถึงกันโหยหากันนะคะ ทั้งคู่นะคะ The World นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คุณเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะเนี่ย แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ทะเลสีดำ วัดใจนะคะ เขาก็รู้สึกนะคะว่าคุณเองก็มีใจให้กับเขานะคะ เขาอยากจะพบหน้าคุณ อยากจะเจอหน้าคุณนะคะ เขาอยากจะวัดใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เราสองสามคนนะคะ ไม่ยอมรับผิดนะคะ Ten of Swords นะคะ Nine of Cups นะคะ เหมือนในอดีตนะคะ คุณเคยมีความสัมพันธ์แบบสองสามคนนะคะ เขาอาจจะมีบุคคลที่สามนะคะ แต่ในตอนนั้นนะคะ เขาไม่ยอมรับผิดนะคะ อาจจะมีอีโก้นะคะ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปนะคะ เขาเป็น Ten of Swords นะคะ เหมือนเขาได้ อาจจะเจ็บปวดมานะคะ กับความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ เหมือนที่มี มีหลายๆคนนะคะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ได้ได้รับถึงผลกรรมนั้นแล้วก็ได้นะคะ มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะ เหมือนเขาก็ได้สำนึกแล้วนะคะว่าเขาได้ทำผิดพลาดลงไปนะคะ เขาอยากจะเนี่ยค่ะเป็น Nine of Cups นะคะ เขาอยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะ อยากจะมามอบดอกไม้นี้มาง้อคุณนะคะ มาขอคืนดีกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ขอให้คุณนั่งสมาธิหาคำตอบนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ในอีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไปนะคะ เขาคนนี้จะกลับมานะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมทุกช่องทางนะคะ การคอมเมนต์ไลค์นะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ อาจจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ หากแต่ต้องการดูตรงนะคะ ขอให้ดูกับผู้ส่งสารที่มีแรงดึงดูดกับคุณนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหากคุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนที่คุณคิดถึงเนี่ยค่ะ เขาคนนี้จะรู้สึกยังไงนะคะ เดทนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ Eight of Cups นะคะ แต่เขาก็ยังคงหันมามองคุณอยู่ ยังคงแอบส่องคุณอยู่นะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ Strength นะคะ เขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เข้มแข็งในขณะเดียวกันนะคะ Two of Cups นะคะ คุณและเขานะคะ มีความรัก ความรู้สึกดี ความปรารถนาดีให้กับให้กันและกันนะคะ คุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของกันและกันนะคะ คุณอาจจะเป็นทวินเฟลมกันนะคะ ที่มีความเหมือนกันนะคะ ทางภายในจิตวิญญาณนะคะ The Wheel นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ จะนำพาคุณทั้งคู่ให้มาพบมาเจอกันนะคะ แปดถ้วยนะคะ Page of Wands นะคะ King of Cups นะคะ Knight of Wands นะคะ เหมือนเขาได้หันหลังจากคุณไปด้วยความจำใจอะไรบางอย่างนะคะ เขาก็เหมือนต้องฝืนใจเดินหันหลังจากคุณไปนะคะ เขายังคงรอคอยคุณอยู่นะคะ ยังคงอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เขามีความรักความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ย คุณจะสัมผัสได้ถึงความรักของเขาไหมนะคะ แต่หากคุณเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้กับเขานะคะ เขาคนนี้ก็พร้อมนะคะที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ไปพร้อมกับคุณนะคะ Nine of Wands นะคะ คนนะคะ แดนเดรมิตนะคะ อยู่ที่เธอนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่สามารถรู้ถึงความรู้สึกภายในใจของฝ่ายตรงข้ามได้นะคะ เขาอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ แดนเดรมิตนะคะ เขาอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะคะ อยู่ที่เธอนะคะ หัวใจของเขานะคะ อยู่ที่คุณนะคะ เหมือนตอนนี้ค่ะ เขาอาจจะทำงานเสริมหารายได้เสริมนะคะ แต่เขาก็เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะคะ มีการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้งระหว่างคุณและเขานะคะ Five of Pentacles นะคะ เอ่อ ขอให้คุณได้ขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วจะเกิดพรดีๆที่คุณต้องการนะคะ Trust นะคะ Ask your angel นะคะ Yes ไพ่บอกว่าขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใช่นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมการติดตามการคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์เลยนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ อาจจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ แจกันในขวดโหลนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่จริงจังและไม่ซีเรียสนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหากคุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับคนที่คุณคิดถึง เขาคนนั้นจะรู้สึกยังไงนะคะ เดทนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะจบกันไปแล้วนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ Three of Swords นะคะ เขาเจ็บปวดหัวใจนะคะ แต่เขาก็รอคอยคุณอยู่นะคะ ถึงแม้เขาจะเจ็บปวดหัวใจมีความเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่เขาก็รอคอยการกลับมาของคุณนะคะ Page of Wands นะคะ เหมือนเขามีความหวังนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่าคุณและเขาอาจจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ Seven of Cups นะคะ คุณและเขาอาจจะมีการฝันถึงกันนะคะ อาจจะ สื่อสารกันได้ทางความฝันนะคะ Nine of Wands นะคะ เขาอยากจะ หากเขารู้ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับเขานะคะ เขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปพร้อมกับคุณนะคะ The Star นะคะ Six of Cups นะคะ The Hermit นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดในการเยียวยาผู้คนได้นะคะ เขามีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Six of Cups นะคะ เขามีความทรงจำดีๆร่วมกับคุณนะคะ อาจจะเป็นความทรงจำในวัยเด็กได้นะคะ เขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ อยู่คนเดียวนะคะ แต่เขาก็แอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ น้ำเต็มแก้วนะคะ โฮม รักนะคะ ระหว่างที่คุณและเขาได้จบกันไปนะคะ ก็มีคนมายื่นถ้วยให้กับเขามากมายเลยนะคะ แต่เขาไม่รับถ้วยเหล่านั้นเลยนะคะ เพราะในหัวใจของเขามีแต่คุณนะคะ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะมีบ้านมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่าเขามีความเสียใจนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตระหว่างคุณและเขานะคะ เนี่ยค่ะ Three of Swords นะคะ สามดาบกับเจ็บซ้ำๆนะคะ เขาเสียใจนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ รอคอยคุณนะคะ เหมือนเขาคิดถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณและเขาที่จบกันไปแล้วนะคะ เขายังคงแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ Page of Swords นะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ ถึงแม้คุณจะทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจ แต่ในหัวใจเขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ Compromise นะคะ Big Happy Change นะคะ Let's go นะคะ ไพ่บอกว่าจะมีการประนีประนอมเกิดขึ้นนะคะ จะมีความสุขครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมการไลค์คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกช่องทางนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ